อ๊อฟ ศุภณัฐเคลื่อนไหวแจงดราม่าหลังธัญญ่า อาร์สยามโพสต์แฟนใหม่เธอหน้าคุ้น หลังจากนักร้องสาวธัญญ่า อาร์สยามแชร์โพสต์ของเพจดังอย่างเจ๊มอย 108 ระบุว่าการมูฟออนไวไม่ผิดเพราะคนเราฮีลใจต่างกันแต่การมูฟออนที่แบบมึงไปงุ้งงิ้งกับคนที่คุณบอกไม่มีอะไรอีกคนที่เคยทำให้เรามีปัญหากันมันทำให้สงสัยนะว่าสรุปมึงมูฟออนไวหรือเคยคบซ้อนจากนั้นธัญญ่า อาร์สยามเขียนแคปชั่นไว้ว่าแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณเคยบอกว่าไม่มีอะไรตัวหลอกซับซ้อนซับก็มานะคะซึ่งล่าสุดนักร้องหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน IG ส่วนตัวระบุว่าก่อนอื่นผมต้องขอโทษคนที่อยู่ๆต้องมาซวยโดนเป็นข่าวกับผม ผมขอโทษจากใจจริงคนแรกป้าโอเป็นคุณป้าที่สนิทกันเหมือนญาติช่วยหางานให้ผมพ่อแม่แฟนคลับรู้จักไม่รู้ทำไมถึงมีคนอคติคิดแบบนั้นได้ส่วนน้องอีกคนเมื่อวานมีไปกินข้าวกลุ่มหนึ่ง 5-6 คนก็สนิทกันแค่มีน้องผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มเลยโดนไปด้วยส่วนอะไรที่เคยผิดผมยอมรับไปหมดแล้วแต่ล่าสุดนี้ก็ไม่ใช่มาคิดเองเออเองแล้วทำคนอื่นๆเดือดร้อนไปด้วยมันไม่ถูกต้องอยากรู้จริงๆใครเป็นคนปล่อยข่าวแบบนี้ #เดินหน้าทำงาน #ชีวิตต้องก้าวเดินต่อไป #ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาเข้ามาอ่านครับทั้งนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับพี่อ๊อฟเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆนะคะพี่อ๊อฟเป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะไม่ต้องสนใจนะชีวิตเริ่มใหม่ได้เสมอความสัมพันธ์เก่าจบลงเราก็มีสิทธิ์เดินหน้าต่อได้ขอขอบคุณที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ